สวัสดีผู้เล่นที่รักเกมนี้มีฉากที่สยองขวัญ ผู้เล่นที่มีอายุน้อยควรได้รับการดูแลจากผู้ปกครอง แนะนำให้ผู้ที่อ่อนไหวต่อฉากสยองขวัญและน่ากลัวออกจากเกมโปรดอ่านเคล็ดลับข้างบนอย่างละเอียดก่อนเข้าเกม โอ้โห แค่เริ่มเข้ามาเนี่ยก็น่ากลัวแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Haunted Dorm นั่นเองนอนสู้ผีนะครับ เกมนี้เนี่ยจะให้เรารับบทบาทเป็นคนขี้เกียจที่จะต้องดิ้นรนจากผีนะ โอ้อันนี้มีข่าวสารใหม่นะครับผมของ Dream Hunter นั่นเอง มาช่างมันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะรับบทบาทเป็นพ่อหนุ่มแว่นคนนี้ละกัน ในการเล่นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปในด่านนะครับเราก็จะต้องนอนฝัน เพื่อที่จะได้ตังค์มานะครับ คงจะเป็นความฝันของหลายๆคนนะที่นอนอยู่แล้วก็ได้ตังค์นะ หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นตัวพี่เองด้วยนะครับ ที่นอนแล้วก็ได้ตังค์ แต่ว่าในเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญนะครับ ที่เราจะต้องนอนและหาตังค์เพื่อที่จะปกป้องเราจากผีนั่นเอง ไปเริ่มเกมกันเลยครับ มาแล้ว โหมดปกติครับ มีการจับคู่ห้องด้วย แล้วก็ต้องมาลุ้นด้วยนะครับ ว่าตัวผีเนี่ยจะเป็นอะไรอุ้ย มา เฮ้ย เราโดนแย่งดอกไม้ไป เราเลือกห้องนี้เป็นการนอนครับ เราจะเข้าไปนอนนะครับ แล้วเราก็ จะ ต้อง อัปเกรดนะ นี่เตียงนอนนะ ยิ่งเรานอนเนี่ยนะครับ เราก็จะยิ่งได้ตังค์ด้วยบวก2 บาท2 ทอง2 ทองฮะ อันนี้เอ้ยเขาเอาถังขยะ เราไม่ได้ของอะไรมาเลย <laughs> บอกเลยว่าหยิบไม่ทัน นู่นนะถังขยะอยู่นู่นอันหนึ่ง แต่เราไม่ได้มาครับ นี่ในการอัพเตียงนอนเพื่อที่เราจะได้ตังค์นะครับ เราจำเป็นจะต้อง อัพในส่วนของประตูด้วยถ้าเราไม่มีประตูเนี่ยมันจะไม่ถ้าเราไม่อัพเกรดประตูนะครับ เราจะไม่สามารถอัพในส่วนของเตียงนอนของเราได้นั่นเอง อันนี้เรามีตะเกียงอาราดินครับ ดูสิว่าได้อะไร ตะข่ายจับปลานะครับ โอ้อันนี้เมื่อเลือดประตูต่ำนั่นเองนะ มันก็จะปาตะข่ายไปใช่ไหมปาตะข่ายไปทำอะไรเอ่ย อ๋อเพื่อจับ Dream Hunter มันจะปาตะข่ายไปจับผีไว้นั่นเอง ถ้าเลือดประตูนะครับ เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อ ประตูโดนผีเนี่ยเข้ามาตีนะครับผม แล้วเราก็ดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผีกำลังตีใครอยู่ครับนี่ฮะเขาก็จะมาข่วนประตูแบบนี้ยิ่งเขาตีประตูได้นานเท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาก็จะยิ่ง level up ไปเรื่อยๆนะฉะนั้นเราอย่าให้เขาตีประตูนั่นเองนะ อุ้ยถังขยะมันได้นี่ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะครับว่าถังขยะนี่มันก็ได้ตังค์เหมือนกันโอ้ยเสียดายที่เราไม่ได้มา ตรงนี้เขาเก็บเวลกับคนนี้ฮะคนนี้เขามีป้อมปืนแค่ระดับหนึ่งนั่นเองเป็นป้อมปืนไม้กวาดครับเขาจะเอาไม้กวาดนั่นเองในการปาสู้ผี ถ้าเกิดว่าผีพังประตูเข้ามาได้จะเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เอ้า <laughs> ผี ทำไมผีวิ่งไปอย่างนั้น อย่ามาหาเรานะเพื่อน โอ้ ถ้าเขามาหาเราเนี่ย เราจะต้อง craft ในส่วนของป้อมปืนนะ ไม่ใช่ craft นะเป็นการวางในส่วนของป้อมปืนไว้นั่นเอง ยิ่งป้อมปืนเลเวลสูงนะครับ มันก็จะยิ่งไล่ผีได้ดีเท่านั้นนะ สร้างฐานพลังงานครับผม นี่ฮะ มันจะมีพวกตู้เย็นด้วยนะทุกคนที่ทำให้ผีเนี่ยตีประตูช้านั่นเอง อุ้ย แต่ว่าตรงนี้เรา งานเข้าหรือเปล่าครับ เพื่อนพังไปแล้ว ขายของนะครับ สามารถขายของของเพื่อน เพื่อที่จะเอาตังค์ได้นะทุกคน นี่ฮะ ป้อมปืนเอาไว้อย่างนั้นแหละ โอเค เตียงเราก็อัพฮะ เราจำเป็นจะต้องอัพเตียงครับ เพื่อที่เราจะได้มีอะไรที่มากขึ้น อันนี้คืออะไร ที่มันจะอยู่ มีดบุงเซอร์ฮะ มีด butcher คมกริบฮะ น่าจะ จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย ใช้ยังไงก่อน ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่เป็น เอาละ เราจำเป็นต้องอัพประตูก่อนนะครับ ประตูเป็นสิ่งสำคัญ ประตูนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเกมเนี่ยจะให้พลังงานของเรานั่นเอง ยิ่งพลังงานเยอะเราก็จะสามารถเอาพลังงานเนี่ยไป craft อย่างอื่นขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมืองนะครับ เพื่อที่จะ ขุด ตังอะไรเงี้ยได้นะครับผม ใช้ในการอัพประตู อัพเตียงนอน อัพได้หมดเลยนะครับ เอาล่ะ ตรงนี้เพื่อนเราเนี่ยตายไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มาเคลมของเพื่อนก่อนนะ แต่ตรงนี้เขาแข็งแกร่งมากเลยครับ คนนี้เขาก็ตายแล้ว เราขายของนะ โอ้โหเขาเลเวล5แล้วนะครับ เขาเลเวลสูงมาก เรานี่จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองดีๆฮะ ประตูเอยนะครับ พวก ตังเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะทุกคน มาแล้ว มาหาแล้วแหละ อัพป้อมปืนไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องการให้เขาฟาร์มเวลจากเรานะ เราจำเป็นจะต้อง จัดการในส่วนของป้อมปืนฮะ แล้วก็ craft ตัวซ่อมประตูเองมาด้วยฮะ ถ้าเราไม่ซ่อมประตูเนี่ย ผีเนี่ยมันจะตีพังเลยนะทุกคน ใช้800อันนี้ใช้2,000เลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นช่วงของการปั๊มพลังงานนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างเหมืองแร่ แต่ว่าตรงนี้เราเหมือนจะมีประเด็นนะทุกคน เราได้ตู้ ATM มาหรือยังฮะ ไฮเทคครับ นี่เลย เพื่อที่เราจะได้ตังค์ครับ แล้วก็อย่าลืมรีบอัพป้อมปืนนะ ไม่งั้นเนี่ยเขายิงสบายเลยครับ ตีบ้านเราบึ้มเลยนะ อันตรายมาก ตรงนี้เป็นเหมืองครับ 128 เราก็จะได้เหมืองเพิ่มเติมมาอีก โอ้ต้องช่วยซ่อมแล้วครับ ดูดิ โอ้โหยังไงครับ ไหวไหมเนี่ย ตังเด้งดุบดุบ เกือบพังทำเป็นเล่น โอ้ยน่ากลัวมาก โหต้องรีบ ผลิตเงินนะครับ โอเค เตียงนอนเราผลิตได้พอดี โอ้ทีนี้บวกเยอะเลยครับ บวกครั้งละ64แล้วลืมใช้มีดนะ เขาวิ่งกลับไปรีเลือดครับ แล้วเขาก็จะวิ่งกลับมาตีเราเหมือนเดิมนะ ไหนฮะเขาวิ่งไปหาเพื่อนแล้วครับ ป้อมปืนเพื่อนเยอะครับ แต่ว่าเป็นป้อมกากมาก ปล่อยให้เพื่อนรับศึกไปครับ ตรงนี้เรากลับมาอัพประตูก่อน ประตูเราเริ่มไม่ไหวแล้วฮะ รู้สึกได้เลย แต่ว่าประตูเพื่อนเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยนะครับ น่าจะสูงกว่าเราระดับหนึ่งจริงๆด้วยนะครับ ตรงนี้เราอัพตู้เกมก่อนนะ อัพตู้เกมเพื่อที่จะมาซื้อเหมืองเพชรนะครับ นี่ไงเหมืองตังฮะ ก็ได้ตังมาโอ้ยแต่ว่ามันเลเวล7แล้วนะเนี่ยในส่วนของผี อันนี้แย่แล้วครับ ถ้าปล่อยให้ เขามาตีโอ้พังฮะ อันนี้เราขายก่อน ขายแล้ว ขายของเพื่อนที่จากเราไป เราจะเอาตังของนายเนี่ย มา อยู่กับเราเองนะเพื่อน 4,900 ฮะ ใช่ไหม 4,096 900 ที่ไหนล่ะ โอเคอัพฮะ ของเพื่อนเนี่ยประตูแข็งกว่าเราอีกนะ ตรงนี้ งานเข้าหรือเปล่าฮะ ที่ซ่อมเพิ่มเติมอีกอันนึง ป้อมปืนนะ แต่ป้อมปืนเราน้อยแต่ว่าป้อมปืนเราแข็งแกร่งกว่านะ ไปเดี๋ยว คือทิ้งไป อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราจำเป็นจะต้องคราฟตะข่ายมานะทุกคนตะข่ายเนี่ยมันจะจับนะครับ เวลาที่ ตัว ผีเนี่ยมันจะวิ่งหนีไปนะดูซิว่าตะข่ายราคาเท่าไหร่ฮะนี่มันเป็นไอเทมในเกมนะครับ256พลังงานนั่นเอง เขามาสะกิดเราใหญ่เลยฮะตรงนี้เราเริ่มอันตรายฮะ เราลองใช้มีดสิ ชิงโอ้ยมีดเราบิงไปฟันนั่นเองครับเป็นไงล่ะ มาฮะตะข่ายเราได้แล้วทีนี้เวลาที่ผีเนี่ยเลือดน้อยแล้วเขาจะวิ่งหนีเราเนี่ยเขาจะวิ่งหนีไม่ได้แล้วนะครับเขาจะโดน ตัวตะข่ายแล้วเนี่ยจับไว้นั่นเอง ดาบเราแอบแรงอยู่นะ 8,192 ในการอัปเกรดประตูนะครับ เป็นประตู ไวเบอริเนียมเหรอมันมาไม่เต็มนะตรงนี้เพื่อนเราโดนสะกิดครับแต่ว่าเพื่อนเรานี่ประตูโหดมาก พลังงานเราน้อยใช่ไหม โอเค พลังงานน้อยครับเอาพลังงานนิดนึง จะได้มีพลังงานใช้เยอะๆฮะโอ้โหดูดิตังเราเด้งลุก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 เลย แต่ว่าก็ยังไม่พอนะ เพื่อนเราค่อนข้างแข็งแกร่งนะถือว่าโอเคนะเตียงนอนเพื่อนเราเห็นเป็นสีเขียวแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยป้อมปืนยังเบาฮะ ปล่อยให้มันฟาร์มเรื่อยๆอย่างนี้มันจะลำบากเรานะ โอเค เตียงนอนเราทีละ200กว่าแล้วนะครับ รีบอัพเลย ดูดีว่ามีตู้เย็นไหมเห็นเขาใช้ตู้เย็นเราใช้ตู้เย็นบ้างนะครับตู้เย็นทำให้ประตูเราเนี่ย เวลาที่ซอมบี้ผีมาตีเนี่ยมันจะช้าลงนั่นเองนะเลเวลของ Dream Hunter เนี่ยเลเวล9แล้วนะครับเขาจะวิ่งผ่านเราไหมเท่านั้นเอง ไม่ได้ฮะ ถือว่าไม่ดีเลย ประตูระดับต่อไปเนี่ย16,000เลยนะทุกคนทำเป็นเล่น ครับในส่วนของตู้เกมขึ้นมาฮะเราจะได้มีพลังงานเยอะขึ้น พลังงานที่เยอะเราจะได้เอาไปไอ้นี่ ไปอัพเหมืองของเรานะครับใช้พลังงานทั้งหมด 1,024 นะในการอัพเหมืองนั่นเอง โอเคเหมืองเราก็จะผลิตตังค์ได้เยอะขึ้นนะครับนี่ทีละ32นะทีนี้ เราก็เก็บตังค์นะครับแล้วก็อัพประตูไปดูเพื่อนเราก่อนครับว่ารับศึกหนักขนาดไหน ไม่ฮะเขาไปไหนแล้ว ผีไปไหนแล้วเอ่ย หรือว่าเขากลับไปแล้ว มันไม่มีใครแล้วนะมันมีแค่เรากับเพื่อน2คนเท่านั้นนะครับ มาแล้ว มาแล้วฮะผีเลเวล9นะครับผมโอ้ตรงนี้ป้อมปืนเพื่อนเราก็เริ่มแข็งแกร่งแล้วนะครับผมดูดิโอ้เพื่อนเราพลังงานโหดมากนะครับบวกทีละ20โอ้ยังไงยังไงยังไงก่อน รู้เกือบแตก โอเคประตูเรานี่แข็งขึ้นมาเยอะเลยฮะ เอาพลังงานอีกนิดนึงนะทุกคน จุบบวกพลังงานเพิ่มเติมฮะโอ้ตรงนี้เข้ามาแล้ว เอาพลังงานเพิ่มฮะ บวกป้อมปืนครับป้อมปืนเพื่อนเรานี่แข็งแกร่งกว่าเราแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะเป็นป้อมปืนดาวมาแล้วครับ นี่ครับผม ป้อมปืนผมนะไม่แพ้เขาหรอกนะ เฮ้ย บอกเลยว่าไม่ได้กินนะ กดใช้มีด ชิงโอ้ยฟันไปถือว่าเลือดเยอะมากนะครับลดไปเยอะอ้าวทีนี้โดนตะข่ายดับฝันเราจับไว้แต่ damage ป้อมเราไม่พอนี่เองเสียใจมาก โอเค เอาอัพป้อมปืนนะครับ เพิ่มเติมก่อนเนี่ยป้อมปืนก็จะเป็นพั่วนะครับ เป็น ซ่อมเอาไว้จิ้มอะไรเงี้ยระดับแรกๆ เหมืองตังเข้าไปฮะ อัพที่นอนเข้าไปครับที่นอนเราบวก500แล้ว ดูของเพื่อนดิ ของเพื่อนเราสบายเกินแล้ว ไม่นะ ขอดูหน่อยครับว่า มีอะไรที่เราใช้บ้าง ใช้ได้บ้างนะ อันนี้เป็นหนาม หนามก็ดี เวลาที่เขาตีเนี่ย เขาก็จะลดเลือดนั่นเอง ซ่อมช่วยก่อนนะครับโอ้ไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ ดูดิ โอ้ใช้มีดก่อน จุดคูลดาวน์เหรอ เฮ้ยชูบเข้าไป โอ้ลดเยอะเลยนะครับ แต่ว่าไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ยังรีเลือดทันอยู่นะ ใช้ทั้งหมด 32,000 นะครับผมอัพได้แล้วพุ่งนี่ประตูเราแข็งแกร่งขึ้นเยอะฮะ อัพป้อมปืนเพิ่มเติมครับ จะได้ยิงแรงขึ้นนะ ยิงเข้าไปฮะตรงนี้แล้วโดนจับไว้อย่างนี้ ไม่ไหวเหรอ โอ้โห damage เรามันน้อยไปหรือเปล่า นี่เลยฮะ อัพตู้เกมมาก่อนถ้างั้น เราจะได้มีพลังงานที่เยอะขึ้นครับ เราจะได้อัพเหมืองเพชรพวกนี้เนี่ยให้มันรีเลือดได้มากขึ้นเพิ่มตังค์ได้มากขึ้นนั่นเอง ป้อมปืนฮะเป็นป้อมปืนแดงแล้วเอ้ยไปตีเพื่อนแล้วมาเหอะ เราไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่เลยครับผมเป็นป้อมปืนที่ระดับสูงขึ้น อุ้ยยังไงก่อน กดซ่อมช่วยก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่รอดแน่ตอนนี้วิกฤตแล้ว ใช้ดาบ ชึบแล้วก็จับไว้ช่วยกันตียิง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 โอ้ยนิดเดียวโอ้ยนิดเดียวมันยังรอดไปได้ โอเคอัพตู้เกมเพิ่มเติมครับโอเคเหมืองทองแล้วก็ได้เพิ่มขึ้นมาฮะ เราสามารถอัปเกรดมีดได้นะครับผม เนี่ยฮะแต่ว่าต้องดูโฆษณา Dragon Slayer ฮะดาบผ่ามังกรนั่นเอง อาคารถึงเลเวลสูงสุดแล้วเหรอ ให้ตายเถอะอาคารถึงเลเวลสูงสุดแล้วครับ เตียงก็ถึงเลเวลสูงสุดแล้ว อันนี้ก็คงจะต้องอัพตู้เกมสินะ เอ้าชนะเฉยโอ้ยก็ประมาณนี้นะครับ รับเลยรับเหรียญมาในการรับเหรียญเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเอาเหรียญพวกนี้เนี่ยมาซื้อในส่วนของไอเทมนะครับ เอาไว้ใช้ในรอบต่อไปด้วยนะถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยไม่มีใช้นะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ สนุกกันไหมกับ Haunted Dorm นะครับผม ตรงนี้มีอัปเดตเข้ามา มีพวก skill สเกิลอะไรเข้ามาด้วยนะทุกคน ดูดิ อันนี้ โอเค กด buff ไปฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณยอด Subscribe ที่ขึ้นมาถึง 300 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ